ไขความลับแห่งความสำเร็จทางวิวัฒนาการของสล็อตแสนเฉื่อยชา อย่างที่เราทราบกันว่าสล็อตมีชื่อเสียงว่าเป็นสัตว์ที่เชื่องช้าและเฉื่อยชา ใช้เวลาส่วนใหญ่กับการงีบหลับบนต้นไม้ แต่การศึกษาวิจัยใหม่พบว่านี่คือความลับของความสำเร็จที่มีมาอย่างยาวนานของพวกมัน นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาประวัติวิวัฒนาการของสัตว์เหล่านี้ รวมถึงรูปแบบการสูญพันธุ์ไปแล้ว ซึ่งทราบได้จากหลักฐานฟอสซิลเท่านั้น พวกเขาบอกว่าสล็อตยักษ์ที่เดินไปมาอยู่บนพื้นดินตกเป็นเป้าหมายได้อย่างง่ายดายสำหรับมนุษย์นักล่ากลุ่มแรกๆ แต่ในทางตรงข้ามกันสล็อตตัวเล็กที่อยู่บนต้นไม้สามารถเกาะยึดต้นไม้สูงเพื่อเอาตัวรอดมาได้ นักวิจัยกล่าวว่าเป็นเครื่องเตือนใจถึงความจำเป็นในการอนุรักษ์สล็อตที่เหลืออยู่บนโลก ซึ่งเป็นเพียงส่วนเล็กๆของยอดภูเขาน้ำแข็งในประวัติศาสตร์วิวัฒนาการกว่า สามร้อย ล้านปี อย่างไรก็ตาม เมื่อย้อนกลับไปในอดีตกาลมีสล็อตหลายร้อยชนิดในทวีปอเมริกา ซึ่งมีรูปร่างและขนาดแตกต่างกัน พวกมันสามารถปรับตัวได้กับสภาพแวดล้อมต่างๆ ได้โดยทั่วไป สล็อตเคยอาศัยอยู่บนพื้นดิน ภายในถ้ำและอุโมงค์ใต้ดิน แม้กระทั่งในน้ำ โดยบางตัวสามารถเติบโตจนมีขนาดใหญ่เท่ากับช้าง และยืนสูงกว่ามนุษย์อีกด้วย ทว่าประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีก่อน สล็อตเริ่มเกิดการสูญพันธุ์ นักวิทยาศาสตร์มีความเห็นต่างกันเกี่ยวกับการตายของสล็อต โดยโทษปัจจัยต่างๆ เช่น การล่าของมนุษย์ ปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม เช่นการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ หรือไม่ก็ปัจจัยทั้งสองรวมกัน ในการศึกษาวิจัยครั้งนี้ นักวิจัยได้วิเคราะห์ขนาดร่างกายของสล็อตตามแผนภูมิวิวัฒนาการของพวกมัน และนำข้อมูลนี้มาผนวกกับข้อมูลฐานพันธุกรรม ดอกเตอร์แดเนียล คาซารี ผู้ร่วมวิจัยจากมหาวิทยาลัยเซาเปาโล ประเทศบราซิล กล่าวเสริมว่าเราสามารถอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ แต่โชคไม่ดีที่เราสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไป ซึ่งไม่สามารถมีอะไรมาทดแทนได้